หนูอยากอยู่ในสังคมที่มีความเท่าเทียม อยากอยู่ในสังคมที่ไม่ต้องกลัวว่าหนูพูดอะไรไป แล้ววันหนึ่งหนูจะหายตัวหรือเปล่า อยากอยู่ในสังคมที่วันหนึ่งหนูออกมาพูดอย่างนี้ แล้วไม่ต้องเอาเทปปิดตาโลโก้โรงเรียนนะคะ อยากอยู่ในสังคมแบบนั้น ซึ่งเป็นสังคมที่หนูไม่เห็นเลยในประเทศไทยณตอนนี้
ชื่อเจสซี่ไฟนะคะ อยู่ชั้นม สาม อยู่โรงเรียนชื่อดังย่านสะพานสูงแห่งหนึ่งค่ะ กฎกระทรวงอ่ะมันไม่ได้กำหนดถึงเพศ lgbt เลย ช่วงที่หนูไว้ผมยาว โดนหาว่าตอนนี้เธอเป็นเพศสภาพอะไรล่ะคำนำหน้าบัตรประชาชนเธอคืออะไรล่ะด่าด้วยคำหยาบคายอุ้ยกระเทยตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบ จริงๆ เราไม่ใช่ตัวประหลาดนะ เราไม่ใช่ตัวตลกด้วย โรงเรียนไม่ได้สอนเลยค่ะว่าการที่เราจะเป็นผู้หญิงข้ามเพศ เราจะต้องเทคยาคุมไหม เราจะต้องปรึกษาหมอไหม โรงเรียนมันควรที่จะเป็นสถานศึกษาที่ทำให้เด็กคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าแค่เรื่องผมเขายังกำหนดเราเลยอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาคำว่าสร้างสรรค์มาจากไหนในโรงเรียนได้
มินนะครับเป็นนักเรียนชั้นม หก ตอนม สี่อะครับเขามีระเบียบทรงผมมินถูกเรียกเข้าห้องปกครองแล้วถูกครูขู่จะไล่ออกอะมันเป็นมูดที่แบบแย่มากๆในชีวิตแหละพอจบปีนั้นเราก็ออกมาเรียนโฮมสคูลทำให้เราเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมาเรียกร้องตอนนั้นก็นักเรียนเลวนะครับก่อตั้งเมื่อเดือนกรกฎาคมออกมาเรียกร้องออกมาตั้งคำถามไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของหลักสูตรการลงโทษนักเรียนบังคับนักเรียนให้ทำสิ่งต่างๆโดยที่นักเรียนไม่มีความยินยอมเราอาจจะเคยเห็นแบบประเมินที่ให้นักเรียนติ๊กว่าถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มเป็นเด็กมีปัญหาระบบการศึกษาไทยมันปลูกฝังคนเชื่องๆออกมาผู้ใหญ่ในสังคมไทยอ่ะมันก็คือผลผลิตจากระบบการศึกษาไทยในยุคก่อนหน้านี้มีเพื่อนคนหนึ่งพ่อแม่ไม่ให้เงินไปโรงเรียนมาสองเดือนแล้วจะส่งกลับไปอยู่ต่างจังหวัดไม่ให้เรียนแล้วไม่แปลกเลยที่เขาจะมองว่าเราเป็นเด็กเลวจากการที่เราไม่เชื่อฟังเขาเพราะว่าเขาเคยเชื่อฟังมาก่อน
มาหยานะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่คำว่าเสรีภาพในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันเหมือนเป็นการขายว่าแบบฉันเสรีภาพนะ ก็ดูอย่างในมหาลัยเราได้เลย เราไม่เผด็จการ แต่ว่าเด็กนักศึกษาบางคณะยังโซตัสกันอยู่เลย ประกวดดาวเดือนพวกหลีพวกแอมก็จะตีกรอบแค่ว่าชายกับหญิงเท่านั้น ในเรื่องของม็อบเราก็โดนตีกรอบว่าห้ามจัดเนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราเห็นข่าวโดยที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารสามารถเข้าไปในมหาวิทยาลัยได้ โดยที่ไม่มีใครถามเลย คุณมีอำนาจอะไรที่จะมาคุกคามเขาในการที่เขานั่งเรียนอยู่ในมหาลัยณจุดนี้ มันไม่มีความปลอดภัยจริงๆอะครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมสี่ค่ะ
นักเรียนชั้นมสี่ค่ะ
จากโรงเรียนย่านพระนคร
ค่ะมันจะมีช่วงเดินตรวจทรงผมเครื่องแบบครูเขาจะมาลูบหลังว่าเราใส่เสื้อทับหรือเปล่า ทุกคนต้องใส่เป็นสีขาว
เวลาเข้าห้องพักครูต้องนั่งคุกเข่า เพราะว่าวัฒนธรรมไทยก็ไม่ควรที่จะเลยหัวผู้ใหญ่ กฎอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไร้สาระ เด็กทุกคนเขาออกมาเรียกร้องสิทธิ์ ก็เป็นการผูกโบขาวชูสามนิ้วแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลครูเหมือนเขาเริ่มกดเราลงเรื่อยๆ
เขาออกจดหมายมาประมาณว่าคุณไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น ถ้านักเรียนคนไหนไม่พอใจสามารถมายื่นคำลาออกได้เลย
แล้วเรื่องโบยมันเป็นการแสดงให้ครูเขาเห็นไปเลยว่าเราไม่พอใจ
ผมชื่อแทนเทพทับแสง เทคโนโลยีพระรามหก ปวช ปีสาม
ข้าวค่ะวิจิตรศิลป์สวภาปีสองหนูรู้สึกว่าการที่ผู้หญิงออกมาเรียกร้องตรงนี้เยอะ มันเป็นเพราะว่าเพศหญิงได้รับความกดทับในทุกด้านนะคะ จุดแรกเริ่มของอาชีวะปะทะเผด็จการเริ่มจากเราได้ฟังการปราศัยเรื่องแบบการศึกษา ไม่มีใครเลยที่พูดถึงเหมือนทุกคนหลงลืมไปว่าอาชีวะก็เป็นส่วนหนึ่งในระบบการศึกษาไทย ถ้ามันไม่มีใครพูด เราก็จะออกมาพูดเอง
ปัญหาของความรุนแรงในสายการเรียนอาชีวะเนี่ยมันเกิดจากค่านิยมที่ปลูกฝังกันมารุ่นสู่รุ่น ถ้ามึงอยากเจ๋งกว่าโรงเรียนเนี้ยเราต้องไปสร้างอำนาจให้เหนือกว่าโรงเรียนเขา ซึ่งมันก็เป็นการ stereotype ว่าเด็กอาชีวะเท่ากับความรุนแรง มันก็จะโยงไปถึงบทบาททางการเมืองที่อาชีวะต้องเป็นการ์ดอาชีวะต้องเป็นแนวหน้า อันที่จริงอาชีวะทำอะไรได้มากกว่านั้น
ซีนะครับผมวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มเยาวชนอาชีวชนครับผมขำมากเลยเรื่องของค่านิยมคนเรียนสายอาชีพเนี่ยเป็นเด็กที่ขี้เกียจไม่เอาเรียนสอบมปลายไม่ได้สอบสายสามัญไม่ได้ก็มาต่อสายอาชีพแล้วก็คำว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันมันไม่เหมือนกันเลยครับความเหมือนการศึกษาไทยมันมีงบประมาณของปีหกสี่เนี่ย สองหมื่นสี่พัน ล้านกว่าบาทนี่คือสถาบัน สี่ร้อยยี่สิบเก้า แห่งอาชีวะนะครับถ้าเทียบกับมหาวิทยาลัยเจ็ดแห่งแค่เจ็ดแห่งงบลงทุนเนี่ย สี่หมื่นสี่พัน ล้านกว่าบาทความเหลื่อมล้ำห่างกัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทสังคมไทยภายใต้ระบบทุนนิยมเนี่ยมันยังกดขี่ทำให้เราเป็นทาสของระบบทุนนิยมสังคมที่ผมมองคือสังคมที่ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอิสระของตัวเองได้ผมมีความหวังว่าจะทำยังไงให้ชนชั้นทุกชนชั้นเท่ากัน
ชื่ออังอังค่ะ อายุ สิบหก ปีอยู่ม ห้า มาจากโรงเรียนนานาชาติที่หนึ่งในกรุงเทพค่ะ โดยส่วนตัวเป็นประธานชมรม lgbt ที่โรงเรียน แล้วก็ตั้งเพจชื่อ Choose Change บทความที่เขียนมีชื่อว่า Young Rich and Ignorant: An Indictment of Privileged Kids อยากจะบอกว่าสังคมนักเรียนอินเตอร์เป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคม เกินครึ่งก็จะเจอคนที่เป็น ignorant เรื่องสังคมไทย เช่น ตอนการตายของจอร์จฟลอยด์ก็เห็นเพื่อนๆทุกคนใช้ hashtag Black Lives Matter แต่ว่าในอาทิตย์ต่อมาวันเฉลิมได้หายตัวไป ไม่มีใครเลยโพสต์เกี่ยวกับการหายตัวไปของวันเฉลิม แล้วก็เลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าคุณสนใจปัญหาของประเทศอื่นได้ที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งทำไมคุณไม่สนใจอะไรที่ใกล้ตัวคุณมากที่สุด คุณกลับตามเทรนด์เพื่อที่จะให้ดู cool กระแสตอบรับมีคนหนึ่งทักมาบอกว่า I don't own a Gucci bag, therefore I'm not privileged. การที่พ่อแม่สามารถจ่ายเงินหลายแสนต่อปี เพื่อที่จะให้คุณมาเรียนในโรงเรียนนานาชาติ อันนั้นน่ะเรียกว่า privilege แล้ว ก็เห็นได้ว่า มีตระกูลที่เป็นชนชั้น top ที่รวยที่สุดของไทยเนี่ยรวยขึ้นล้านล้านบาทในยุค ห้า ปีรัฐประหาร ถ้าเขาได้ประโยชน์จากรัฐประหารยุคนี้เนี่ยเขาจะออกมาพูดทำไมเนาะซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ ถ้าเกิดว่ากลุ่ม top หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่หันมามองว่าสิ่งที่เขาทำในทุกวันในอีก สิบ ปีข้างหน้า มันมีผลกระทบกับอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนไทยจริงๆค่ะ
ชื่อแรปเตอร์นะคะเป็นนิสิตชั้นปีที่สี่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคือที่มาของม็อบไม่มุงมิงแต่ตุ้งติ้งกับคุณรัฐบาลมันก็เกิดจากการที่ว่าเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีภาพของความเป็นชายอยู่สูงมากในการเคลื่อนไหวทางการเมืองเราก็คิดว่าเราจะเอา queer culture ในไทยมาทำเป็นม็อบได้อย่างไรเพื่อสื่อสารทางการเมืองด้วยในขณะเดียวกันเราก็พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางเพศไปด้วยในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าพูดถึงการเรียนประวัติศาสตร์ในไทยหกตุลาสิบสี่ตุลามันเป็นประวัติศาสตร์ที่มันถูกพูดถึงน้อยมากก็เป็นการพยายามที่จะลบเลือนความชั่วร้ายของอำนาจรัฐที่ทำกับภาคประชาชนในการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยคือต่างประเทศมันใช้คำว่า massacre เลยเนาะการแบบฆ่าล้างทุกวันนี้การศึกษามันก็เข้าถึงได้หลายทางมากขึ้นแล้วก็การตื่นขึ้นมาของการต่อสู้แบบขบวนการนักศึกษาหรือว่าประชาธิปไตยอีกครั้งพูดถึงสิทธิของแรงงานเศรษฐกิจการเมืองการปกครองพูดถึงสิทธิของ lgbt คิว อ่ะในระบอบประชาธิปไตยอ่ะมันเป็นเส้นทางที่เรานำไปสู่จุดหมายคือความเท่าเทียมเราก็คิดว่าประวัติศาสตร์เดือนตุลามันก็มีผลมากในการสร้างความรู้สึกที่ว่าเราจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยแล้วเราก็ต่อสู้กันมาหลายครั้งแพ้กันมาหลายครั้งต้องให้มันจบในรุ่นเราสักที